Popklin นำเสนอก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะผสมแป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วเราก็จะละลายน้ำนะคะ แล้วเราก็จะไปนึ่งนะคะ ไปนึ่งแบบว่าที่เราทำก็ที่เราทำปากหม้อเราใช้แป้งอะไรนะคะ เราก็เอาอันนั้นอะไปนึ่ง ไปนึ่งบนซึ้งนะคะ แล้วเราก็มาปาดนะ ใช้อะไรปาดอะที่ที่ตักอะปาด ปาดเป็นคำๆนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ ซึ่งเป็นเส้นปากหม้อที่เราทำเองนะคะ มันก็จะเป็นก้อนๆ เราสามารถที่จะใส่ใส่งาหรือใส่กุ้งลงไปได้นะคะผสมลงไปในแป้งก็ได้ หรือจะเอากุ้งโรยข้างนอกแบบที่ Popklin ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มันน่าจะมีถั่วนะคะ วันนี้ถั่วหมดนะคะ ก็เลยใส่แบบพริกซอยลงไปเลย สูตรใหม่อร่อยมาก มันจะเหมือนต้มยำนะคะ ถ้าใส่ถั่วด้วยจะเป็นต้มยำอะ ฝากไว้ให้ลองทำดูกันนะคะ